ดาวพระราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์และก็ราศีสิงห์บ้าง มาดูกันเนาะ ชาวราศี สิงห์เนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ เป็นราศีธาตุไฟกลางธาตุ แล้วก็ มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือสิงโต มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำราศี มาดูกันเลยดาวราหูย้ายรอบนี้ ส่งผลอย่างไรบ้าง พระราหูย้ายออกจากภพ สุภะเนาะ ภพที่เก้าเข้าไปอยู่ ในภพที่แปด ซึ่งเป็นภพมรณะนั่นเองนะคะ ก็พระราหูเดิมเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เข้ามาอยู่ในภพมรณะ ก็ สิ่งที่ต้องเตือนสิ่งหนึ่งก็คือ ระวัง สุขภาพเนาะ สุขภาพของคู่ครองคนรัก นะ และการเปลี่ยนแปลงในคู่หุ้นส่วนสัญญารวมไปถึงในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆนะคะ แต่จะโดดเด่นสำหรับคนที่ค้าขายกับคนต่างชาติได้ทำสัญญาอยู่บ่อยครั้งเนาะ อันนี้จะโดดเด่นแล้วก็คนทำงานออนไลน์ ค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยสำหรับสิ่งนี้จะเด่นมากนะคะ แต่ ด้วยความที่บาปพระเคราะห์นะ ดาวบาปพระเคราะห์มาอยู่ในมุมมรณะจริงๆให้ความหมาย ที่ดี แต่เนื่องจาก ดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพเรือนที่ถึงลัคนานะ เป็นฝั่งตรงข้ามของลัคนาสิงห์เนาะ พอมาอยู่ตรงภพมรณะเนี่ยมันมันมีจุดที่ต้องระวังด้วยนะคะ สิ่งต่างๆถ้า จะต้อง ลงทุนอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมีคู่หุ้นส่วนอะไรต่างๆ จะต้องไปเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆเนี่ย ให้สิงห์ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะ แต่สิ่งที่ โดดเด่น ของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสให้คุณอย่างมาก พฤหัสให้คุณในภพที่ห้าและภพที่เก้าเนาะ อันนี้ให้คุณดีมาก ส่งผลถึงลัคนาโดยตรงเลยนะคะ โดยเฉพาะภพที่เก้าเนี่ยเป็นภพแห่งความสำเร็จภพสุภะ คือความสำเร็จความดีงามและเป็นดาวสุภเคราะห์ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นี่หมายถึงจังหวะโอกาสถึงตัว ประกาศ ในเรื่องของความ โดดเด่นมีชื่อเสียง จะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรก็เด่นกว่าชาวบ้าน เนื่องจาก เป็นราศีธาตุไฟด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังนั่นแหละ คนข้างๆตัวเนาะ ถ้าสมมติคุณมีคู่อะไรเงี้ย ระวัง และอีกสิ่งนึงถ้าเกิดคู่เราไม่ป่วยก็ต้องระวังเรื่องอะไร เรื่องของการแตกหัก เนาะ คู่ครองไปอยู่มรณะหมายถึงการจบความสัมพันธ์ในบางสิ่งบางอย่าง คนที่คบคบกันอยู่เนี่ย ถ้าไม่ใช่เนี่ย มีเกณฑ์ได้เลิกกันสูงสำหรับสิงห์นะคะ แต่ถ้าใช่ ก็มีโอกาส ที่จะจับมือกันนะผ่านอุปสรรคในรอบนี้ถ้ามันผ่านไปได้นะหนึ่งปีหกเดือนเนี่ยแปลว่าคุณต้องเป็นคุณเป็นคู่แท้กันละนะแต่ถ้าไม่รอดต้องทำใจนะคะอันเป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังและที่สิ่งโดดเด่นอีกสิ่งหนึ่งคือมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆนะพอมรณะนี่หมายถึงได้ไปต่างเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเงี้ยประมาณนั้นได้ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาเงี้ยอืมก็เป็นเกณฑ์ที่อาจจะได้พูดคุยนะคนที่โสดอย่างเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เป็นมีแฟนต่างชาติก็ได้อันนี้จะเป็นความหมายอย่างนั้นก็ได้เนาะแต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่นะถ้าคนที่มีคนคบอยู่หรือว่ามีคู่อยู่กับตัวเราเนี่ยแต่งงานแล้วอะไรประมาณนั้นต้องระวังสุขภาพของคู่ครองเราด้วย ถึงแม้คนที่แต่งงานแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เองก็ต้องระวังด้วยนะคะมันมีเกณฑ์จบด้วยไม่ใช่ว่าเออเฉพาะคนที่โสดๆคบกันอยู่เพิ่งคบกันแล้วมีเกณฑ์ได้เลิกไม่ใช่นะ ปัตตนิมรณะมีเกณฑ์ทั้งหมดเนาะให้ระวังตรงนี้หน่อยก็ดีนะคะจะพูดจะคุยกับแฟนเราบางทีต้องแบบเออถ้าสมมติเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแตกร้าวอย่างเงี้ยไม่ร้าวฉานอย่างเงี้ยเราก็พยายามหน่อยก็แล้วกันเนาะพยายามใจเย็นๆถ้าเกิดอาการเหมือนเหตุการณ์มันเริ่มแบบอึมครึมอ่ะมีอารมณ์ถึงกันอะไรเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าปะทะเนาะมันจะทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นแตกหักอะไรประมาณนั้นนะคะเรื่องอื่นดีหมดเนาะจะค้าจะขายจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงแต่ยกเว้นในเรื่องของคู่ครองคนรักนะสุขภาพของตัวเองด้วยคู่ครองด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็คนที่จะเข้ามาในเกณฑ์ในช่วงจังหวะนี้นะก็ถ้าจะคิดจะคบใครเงี้ยก็ ระมัดระวัง ความสัมพันธ์กันแล้วกันนะคะและอีกสิ่งหนึ่งอย่าลืมก็คือคู่หุ้นส่วนสัญญานะสำหรับสิงห์นะในรอบนี้ที่ดาวพระราหูย้ายอยากจะทำอะไรใหม่ๆบางคนทำงานมาสักพักละอยากมีธุรกิจจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะสวยๆจังหวะดีๆที่สิงห์ จะได้รับ ความเจริญรุ่งเรืองเรื่องของ อาอาชีพของตัวเองนะ การที่จะสร้างธุรกิจนะ ทำอะไรสิ่งใหม่ๆตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าสิงห์จะมองหาโอกาสพวกนี้ก็ลอง ก็ลองพิจารณาจังหวะนี้ดูเป็นฤกษ์ที่ดีละสำหรับสิงห์นะคะพระฤหัสได้ราชาโชคในภพที่เก้าโดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะแต่ ระวัง ถ้าเราจะทำธุรกิจใหม่ คัดคนที่จะมาช่วยเราด้วยนะบางคนดวงเราดีจริงแต่ว่าบางทีเรา มีคนที่ใกล้ตัวซึ่ง อาจจะจะมาฉกผลประโยชน์เราก็ได้อันนี้ดูดูหน่อยแล้วกันนะคะจะทำอะไรถึงแม้ว่าดวงเราจะดีก็ ดาวพฤหัสมันหมายถึงความรอบคอบด้วยพิจารณาตรงนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะให้เตือนนิดนึงแต่ว่าความโดดเด่นอ่ะมีมีมากสำหรับสิงห์นะโดดเด่นในเรื่องของความมีชื่อเสียงอะไรต่างๆความสำเร็จต่างๆเข้ามาหาตัว จะสำเร็จอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยให้ดาวพฤหัสเป็นตัว อ่าเป็นตัวนำโชคพฤหัสหมายถึงความดีความงามความกตัญญูกตเวทีเป็นบุญเป็นกุศลเนาะแล้วก็เป็นคนเป็นผู้ที่มีสติปัญญาไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาหรือการดำเนินชีวิตอันนี้ให้สิงห์เป็นข้อคิดกันแล้วกันนะคะดาวพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายน แต่ถ้าย้ายไปยังไงก็ไปกระทบในเรื่องของการทำงานอยู่ดีนะแต่ว่าจุดดีที่สุดเนี่ยเป็นช่วงนี้แหละช่วงที่พระราหูย้ายออกแล้วก็พฤหัสยังอยู่ในภพสุภะถ้าอยากจะเริ่มต้นอะไรก็ลองพิจารณาดูเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่พระราหูย้ายออกจากดาวพฤหัสแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องขอจบคำทำนายเมื่อพระราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และก็ราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ